สร้างสไลด์มัลติมีเดีย เนื้อหาภายในสไลด์นอกจากจะมีข้อความและรูปภาพแล้วนะคะ หากต้องการนำเสนอสไลด์ที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เช่น งานนำเสนอที่ต้องการนำเสนอโชว์โดยอัตโนมัติ อาจจะนำเสียงและภาพเคลื่อนไหว ประเภทไฟล์วิดีโอ หรือ Flash Movie เข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งจะทำให้งานนำเสนอนั้นมีข้อมูลที่ครบถ้วน ทั้งรูปภาพและเสียง ทำให้ดูตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้น การตกแต่งสไลด์ด้วยเสียง การใส่เสียงในสไลด์มัลติมีเดีย เสียงที่นำมาใส่ในสไลด์อาจจะอยู่ในรูปแบบของไฟล์ อาจเป็นเสียงดนตรี เสียงเพลง เสียงที่บันทึกไว้เอง หรืออาจจะใช้ดนตรีจากแผ่นซีดีเพลงนะคะ ใส่ลงไปในสไลด์ก็ได้ เมื่อนำมาใส่ในสไลด์จะเห็นเป็นรูปลำโพงนะคะ ซึ่งสามารถจะกำหนดให้เล่นเมื่อเริ่มฉายสไลด์ หรือเมื่อคลิกเมาส์ขณะฉายสไลด์ก็ได้นะคะ ประเภทของไฟล์เสียง ไฟล์เสียงที่สามารถนำมาใช้กับงานนำเสนอมีดังนี้นะคะ .wav .wma .mp 3 .aiff .au .midi การแทรกไฟล์เสียง การเลือกไฟล์เสียงประเภทต่างๆนะคะ ก็เก็บไว้ในเครื่องนะคะ สามารถนำมาแทรกในสไลด์ได้ดังนี้นะคะ หนึ่งเลยไปกดที่แท็บแทรกนะคะ จากนั้นจะเห็นรูปไอคอนที่เป็นรูปลำโพงคลิกหนึ่งครั้งนะคะ เลือกไปที่เสียงจากแฟ้ม ตัวนี้จะเป็นการเลือกเสียงจากในเครื่องนะคะ ที่เราสามารถดาวน์โหลดมาหรือบันทึกไว้เอง หรือบันทึกไว้แล้ว หรือเสียงเพลงที่เราจะเอามาใส่ในสไลด์นะคะ ขอเลือกเป็น Music นะคะ จากนั้น Sample Music เลือกไฟล์เสียงที่เราต้องการนะคะ จากนั้นกดตกลง โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาให้นะคะ ว่าต้องการเล่นตอนไหนนะคะ ถ้าอัตโนมัติก็หมายถึงว่าให้เล่นทันทีเมื่อสั่งโชว์สไลด์นะคะ หรือเมื่อคลิกเมาส์นะคะ ก็คือแสดงเสียงเมื่อคลิกเมาส์บนรูปไอคอนลำโพงนะคะ ขอเลือกเป็นอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราแทรกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปลำโพงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไอคอนที่เราแทรกขึ้นมานะคะ ส่วนการปรับแต่งเสียงนะคะ จะเห็นว่ามีเครื่องมือเสียงขึ้นมา แล้วก็มีแท็บตัวเลือกนะคะ จะเห็นว่าจะมีแท็บอันแรกเลยนะคะ ที่บอกว่าเล่น แล้วก็แสดงตัวอย่าง เราสามารถคลิกเพื่อแสดงตัวอย่างของเสียงดูได้นะคะ นี่ก็จะเป็นเสียงที่เราแทรกเข้ามานะคะ ถ้าต้องการหยุดก็กดไปที่แสดงตัวอย่างเหมือนเดิม ถัดมานะคะเป็นระดับเสียงนะคะ ในการนำเสนอในภาพนิ่ง เราสามารถคลิกแล้วก็เลือกระดับของเสียงได้นะคะ ตั้งแต่เบาปานกลางดังแล้วก็ปิดเสียงนะคะ ลองคลิกมาที่เบานะคะ แล้วก็ลองเล่นเสียงดูก็คือแสดงตัวอย่าง นะคะ เสียงก็จะเบาลงนะคะ ถ้าเราต้องการหยุดก็คลิกตรงแสดงตัวอย่างอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวถัดมานะคะก็คือตัวปรับแต่งเสียงอีกตัวหนึ่งก็คือตัวซ่อนระหว่างนำเสนอก็คือการคลิก นะคะ ถ้าเราคลิกเลือกหนึ่งครั้งก็คือเป็นการซ่อนไอคอนลำโพงนะคะ ก็คือเวลานำเสนอก็จะไม่เห็นรูปลำโพงตรงนี้ แต่ว่าก็จะมีเสียงออกมานะคะ หรือว่าเล่นเสียงนะคะ เล่นเสียงก็จะมีให้เลือกอัตโนมัตินะคะ เมื่อคลิกแล้วก็เล่นภายในภาพนิ่งทั้งหมดนะคะ การเล่นภายในภาพนิ่งทั้งหมดก็คือ เป็นการเล่นข้ามไปยังสไลด์อื่นนะคะ จนกว่าจะจบเสียงหรือจบเพลงจึงจะหยุดนะคะ ส่วนเมื่อคลิกเมื่อโชว์สไลด์เสียงจะยังไม่เล่นนะคะ จนกว่าเราจะคลิกเมาส์ที่รูปลำโพงนะคะ เสียงถึงจะเล่นได้นะคะ ตัวเล่นวนรอบจนกว่าจะสั่งหยุดนะคะ ในกรณีที่แทรกไฟล์เสียงเพลงประกอบการนำเสนอนะคะ ซึ่งเวลาการแสดงเพลงอาจจะสั้นนะคะ แต่ถ้าต้องการให้เล่นเพลงซ้ำใหม่ จนจบเพลงนะคะ ก็สามารถกำหนดให้เล่นวนรอบใหม่เรื่อยๆนะคะ อันนี้จะสะดวกในกรณีถ้า เราต้องการฉายสไลด์ในปริมาณที่มากๆนะคะ แต่เสียงเพลงนั้นสั้นนะคะ แล้วก็คลิกไปที่วนรอบจนกว่าจะสั่งหยุดนะคะ ต่อมานะคะ การกำหนดให้หยุดเล่นเสียงในสไลด์ที่ต้องการ นะคะ นอกจากจะเลือกให้เล่นแบบวนรอบ แล้วก็เล่นข้ามไปยังสไลด์แผ่นอื่นแล้ว ยังสามารถกำหนดวิธีให้เล่น แล้วก็หยุดเสียงในสไลด์ที่ต้องการได้ดังนี้นะคะ โดยกดไปที่รูปไอคอนของอตัวลำโพงนะคะ จากนั้นคลิกไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เลือกภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะคะ ก็จะขึ้นมาทางด้าน ขวามือนะคะ เป็นหน้าต่างการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเอง เราจะเห็นว่ามีไฟล์เสียงขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ ตรงที่ ช่องขอบว่างๆนะคะ ทางด้านกรอบของการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะคะ ในการปรับแต่ง ให้เราคลิก ตัว Look Up ลงมานะคะ จากนั้นเลือกมาที่ตัวเลือกลักษณะพิเศษนะคะ จะขึ้นหน้าต่างเล่นเสียงขึ้นมานะคะ ลักษณะพิเศษก็เริ่ม เริ่มตั้งแต่เริ่มเล่นนะคะ เริ่มเล่นนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มเล่นตั้งแต่เริ่มต้นไฟล์เสียงนั้นนะคะ จากตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ให้เล่นต่อจากท่อนที่หยุดไปล่าสุดนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ เวลากี่นาที กี่วินาทีนะคะ อันนี้ก็ให้เริ่มเล่นตรงตำแหน่งที่ห่างจากต้นไฟล์เป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ ส่วนการหยุดเล่นนะคะ หยุดเล่นก็จะมีให้คลิกคือเมื่อคลิกก็คือหยุดเล่นเมื่อคลิกเมาส์นะคะ หรือว่าหลังจากภาพนิ่งปัจจุบันก็คือเล่นเมื่อเปลี่ยนฉายสไลด์เป็นแผ่นอื่นนะคะ หรือว่าหลังจากภาพนิ่งที่เท่าไหร่นะคะ ก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ลงไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการกำหนดวิธีการเริ่มเล่นและหยุดเล่นของสไลด์นะคะ โดยวิธีการกำหนดเอง จากนั้นกดตกลง กรณีถ้าต้องการซ่อนนะคะ ก็คลิกไปที่ไอคอนลำโพงนะคะ คลิกไปที่ตัวเลือก แล้วกดไปที่ซ่อนระหว่างการนำเสนอนะคะ ตัวลำโพงตัวนี้นะคะ ก็จะไม่แสดงโชว์ตอนเราเสนอนำเสนอสไลด์นะคะ ลองการนำเสนอภาพนิ่งนะคะ เห็นไหมคะ PowerPoint นี้ก็จะไม่มีไอคอนของรูปลำโพงนะคะ แต่ก็สามารถเล่นเป็นไฟล์เสียงได้นะคะทีนี้ลองคลิกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นไหมคะ เพลงก็จะหยุดนะคะ ถัดมานะคะ การแทรกเสียงจาก Clip Organizer นะคะ นอกจากไฟล์ที่เก็บไว้ในเครื่องแล้วนะคะ โปรแกรมชุด Office ก็ได้เตรียมไฟล์เสียงไว้นะคะ เพื่อนำมาใช้งานในส่วนหนึ่ง โดยจะเก็บอยู่ใน Clip Organizer นะคะ หรือตัวจัดการกับ Clip Art นั่นเองนะคะ ซึ่งเรียกใช้งานได้โดยคลิกไปที่ปุ่มเสียงนะคะ จากนั้นเลือกไปที่ Clip Organizer นะคะ แล้วเลือกไฟล์เสียงได้เหมือนกับการเลือกรูปภาพจาก Clip Art นะคะ แต่ว่าจะเอามาเฉพาะไฟล์เสียงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวลองแทรกมานะคะ ขอเป็นสไลด์ที่สองนะคะ แทรกนะคะ จากนั้นคลิกไปที่ไฟล์เสียง แล้วก็เสียงจาก Clip Organizer ก็จะขึ้นมาหนึ่งหน้าต่างนะคะ ก็คือภาพตัดปะ เดี๋ยวขอปิดตัวการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองออกก่อนนะคะ ก็จะขึ้นภาพตัดปะ แล้วก็จะเป็นเสียงดนตรีที่มีอยู่ใน Office นะคะ วิธีการก็กดมาที่ Look Up แล้วก็คลิกมาที่แทรกนะคะ ลักษณะจะเหมือนกันนะคะ ก็จะขึ้นตัวหน้าต่างมาถามก่อนนะคะ ว่าต้องการให้เล่นแบบไหนอัตโนมัติหรือเมื่อคลิก ตรงนี้เดี๋ยวขอคลิกเลือกตรงเมื่อคลิกนะคะ เพื่อดูความแตกต่าง ตัวนี้จะเป็นไฟล์เสียงตัวที่สองแล้วนะคะ ที่เราแทรกเข้ามา ส่วนการปรับแต่งก็เหมือนกันนะคะ คลิกมาที่ตัวรูปลำโพงนะคะ จากนั้นคลิกมาที่ตัวเลือก ลองแสดงตัวอย่างนะคะ คลิกที่แสดงตัวอย่าง อ่าก็จะเป็นรูปตบมือเชียร์นะคะ ลองปรับ แต่งตรงเล่นเสียงนะคะ เป็น เล่นในภาพนิ่งทั้งหมดนะคะ ลองแสดงสไลด์นะคะ นะคะ ก็จะขึ้น รูปตบมือ แต่เนื่องจากว่าไฟล์เสียงหยุดแค่นั้นนะคะ คือจบเพลงแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อนะคะ ถ้าเราต้องการให้วนซ้ำนะคะ ลองคลิกเลือกมาที่ วนรอบจนกว่าจะสั่งหยุดนะคะ เมื่อคลิกนะคะ อลองโชว์สไลด์ เราคลิกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นไหมคะ ก็ไฟล์เสียงก็จะเริ่มทำการวนไปรอบๆนะคะ จนกว่าเราจะสั่งหยุด สั่งหยุดก็คือเมื่อไหร่ก็คือการคลิกนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะหยุด ต่อมานะคะ การบันทึกเสียงลงในสไลด์ นอกจากการใส่ไฟล์เสียงในรูปแบบต่างๆแล้วนะคะ ยังสามารถบันทึกเสียงลง ด้วยตัวเองได้นะคะ เป็นการนำเสนอ เช่น ใส่เสียงที่บรรยายในสไลด์เพิ่มเติม หรืออาจจะนำเสนออัตโนมัติที่ไม่มีคนควบคุมนะคะ โดยใช้วิธีการบันทึกเสียงลงไปเองได้นะคะ การบันทึกเสียงนี้จะต้องมีอุปกรณ์พร้อมนะคะ ที่จะบันทึกเสียงได้ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีการ์ดเสียง ไมโครโฟน ลำโพงหรือหูฟังนะคะ จึงจะใช้คำสั่งบันทึกเสียงได้นะคะ วิธีการบันทึกมีดังนี้นะคะ เดี๋ยวขอเป็นสไลด์ใหม่นะคะ ก็คือสไลด์ หมายเลขสามนะคะ วิธีการก็เหมือนกันนะคะ ก็ไปที่แท็บแทรก จากนั้นเลือกมาที่ปุ่มเสียงนะคะ เลื่อนมาที่บันทึกเสียง อ่ะก็จะขึ้นหน้าต่างของการบันทึกเสียงขึ้นมานะคะ จากนั้น ใส่ชื่อเสียงที่เราจะบันทึกนะคะ อ่าขอบันทึกเป็นชื่อว่าสไลด์สามซาวนะคะ เมื่อเราต้องการทำการบันทึกเสียงบรรยายหรือว่าเสียงประกอบนะคะ เราก็กดตัวรูปไอคอนที่เป็นจุดแดงๆนะคะหนึ่งครั้ง นะคะ เราก็จะทำการ อัดเสียงไปเรื่อยๆนะคะ ความยาวทั้งหมดของเสียงก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้กำลังเริ่มทำการอัดอยู่นะคะ เมื่อเราต้องการหยุดในการอัดเสียงแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่ม ตัว สีน้ำเงินนะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคลิกหนึ่งครั้ง ความยาวทั้งหมดก็จะหยุดนะคะ คือเมื่อเราคลิกเมื่อไหร่นะคะ ความยาวที่เดินไปเรื่อยตรงนี้ก็จะหยุดนะคะ เราก็สามารถเล่นเพื่อดูตัวอย่างของเสียงที่เราอัดไปได้นะคะ โดยคลิกที่ปุ่ม play
นะคะเราก็จะทำการ อัดเสียงไปเรื่อยๆนะคะความยาวทั้งหมดของเสียงก็จะ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอันนี้กำลังเริ่มทำการอัดเสียงนะคะ เมื่อเราต้องการหยุด ในการ อัดเสียงแล้วนะคะให้เราคลิกที่ปุ่ม
อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการอัดเสียงนะคะ
ตัว สีน้ำเงินนะคะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคลิกหนึ่งครั้ง
ก็ถ้าต้องการหยุดก็กดที่ปุ่มสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ ก็จะขึ้นเสียงที่เราอัดขึ้นมา จากนั้นถ้าเราต้องการไฟล์เสียงนี้นะคะ ให้เรากดตกลง ก็จะขึ้นรูปลำโพงขึ้นมานะคะ ทีนี้ลองเล่นไฟล์เสียงนะคะ โดยที่กำหนด การเล่นตั้งแต่ตัวแรกนะคะ ให้เป็น เล่นเมื่อคลิกนะคะ ตัวแรกคือซ่อนใช่ไหมคะ ลองเอาออกก่อนนะคะ ตัวที่สองตัววนซ้ำมาออกนะคะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างที่เรา ทำการแทรกไฟล์เสียงไปตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ลองคลิกตัวแสดงภาพนิ่งนะคะ เสียงยังไม่แสดงนะคะ ก็ไปคลิกหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นเสียงสไลด์แรกนะคะ เอามาดูสไลด์ที่สอง ก็จะเป็นเสียงของสไลด์ที่สองแล้วนะคะ จะเป็นเสียงที่ แทรกมาจากคลิป Organizer นะคะ เราก็สั่งเหมือนกันก็คือคลิกหนึ่งครั้งเสียงถึงจะทำการเล่นนะคะ อันนี้ก็จบ ไปนะคะ ส่วนอันที่สามก็คือเสียงที่เราทำการบันทึกนะคะ เมื่อต้องการเล่นก็คลิกหนึ่งครั้งเหมือนกัน
นะคะเราก็จะทำการ อัดเสียงไปเรื่อยๆนะคะความยาวทั้งหมดของเสียงก็จะ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอันนี้กำลังเริ่มทำการอัดเสียงนะคะ เมื่อเราต้องการหยุด ในการ อัดเสียงแล้วนะคะให้เราคลิกที่ปุ่ม ตัว สีน้ำเงินนะคะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคลิกหนึ่งครั้ง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ของการใส่เสียงเพื่อเพิ่ม การตื่นตาตื่นใจให้กับสไลด์ หรือว่าเป็นการโชว์สไลด์ในลักษณะที่ไม่มีผู้ควบคุมนะคะ ก็จะเป็นการสะดวกมากขึ้นนะคะ